โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Anime Vanguards นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครตัว Legend ตัวใหม่นั่นเองนะฮะ ตัวนี้มาจากเรื่อง Chainsaw Man นะครับ อืม มาดูในส่วนของ passive นะครับ passive เนี่ยก็คือโจมตี damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตี enemy ที่ติดเลือดไหลนะครับ ก็ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะฮะ <laughs> สนใจแค่ว่ามันตีติดเลือดไหลแค่นั้นก็พอนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่ารูปแบบการโจมตีของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเคผมก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวบีมเนี่ยตัวใหม่ตัวนี้นะครับ วางได้ทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเองนะฮะนี่ วางเข้าไปเอฟเฟกต์การโจมตีก็จะประมาณนี้นะครับ รูปแบบการโจมตีเป็นเอ่อวง เอ โอ อี เล็กๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่แล้วก็ตีติดเลือดไหลนะครับอ่าเป็นการหยุดตัว heal เนาะนี่ผมเอา regen มานะครับ ตอนนี้สังเกตว่ามันยัง heal อยู่นะ แต่ว่าถ้าตัวมันตีเนี่ยปุ๊บ อ่ามันจะหยุด heal แป๊บหนึ่งนะครับ จนกว่า dot มันจะหายนี่ประมาณนี้นะครับอ่าก็จะกลับมาฮิวเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารูปแบบการโจมตีที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็จะเป็นทรงกลวยแบบนี้เลยนะฮะ รูปแบบการโจมตีเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะติดเลือดไหลเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวละครใหม่ นะฮะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ๆให้ดูในอัปเดตนี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ